สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับทีเด็ดเฮียซันนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาให้ทีเด็ดฟุตบอลสองคู่ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสอง เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ก่อนจะไปวิเคราะห์บอลสองคู่นี้นะครับ ใครที่ยังหาที่ลงไม่ได้ก็แอดไลน์ไปเลยนะครับที่ ไอ เก้าเก้า เอ็ม เอส และสำหรับใครที่ต้องการนะครับเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับในกลุ่มก็จะมีทีเด็ดนะครับ แจกทิ้งไว้ให้ทุกวันนะครับวันละสองคู่นะครับก็แอดไลน์มาได้นะครับที่ เอส ยู เอ็น เก้าเก้า เอ็ม เอส นะครับ มาเริ่มที่คู่แรกนะครับ HIFK Soccer นะครับพบกับลาตินะครับ คู่นี้นะครับพบกันมา สิบ นัดนะครับ HIFK ชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ไป หก นะครับ นัดล่าสุด ที่เจอกันมานะครับในวันที่ ยี่สิบสาม เดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็เสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ นะครับและในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด HIFK เอาชนะไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ ก็มาเช็คกันที่ฟอร์มล่าสุดนะครับ ฟอร์มล่าสุดของ HIFK นะครับชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ สอง นะครับฟอร์มในบ้านก็ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สาม นะครับ ก็ฟอร์มก็จะประมาณนี้นะครับของ HIFK นะครับทางฝั่งลาตินะครับเจ็ดนัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครนะครับชนะ สี่ เสมอ สาม นะครับล่าสุดก็ชนะไซนาจอเอ็นไปได้นะครับที่ สอง ประตูต่อหนึ่ง และเสมออินเตอร์ตูคูนะครับ หนึ่งหนึ่ง ฟอร์มไปเยือน หก นัดหลังสุดก็ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ สอง นะครับ ทางตารางคะแนนนะครับตอนนี้ลาตินะครับอยู่อันดับสี่ HIFK อยู่อันดับเจ็ดนะครับลาติแข่งไปสิบชนะห้าเสมอสามแพ้สองทำประตูไปสิบห้าเสียสิบเอ็ดแต้มมีอยู่สิบแปดแต้ม HIFK แข่งไปสิบชนะสี่เสมอสี่แพ้ไปสองทำประตูไปสิบเสียไปแปดนะครับแต้มมีอยู่สิบหกแต้มนะครับ ถ้าเช็คจากฟอร์มในลีกนะครับคู่นี้ มองว่าสูสีกันนะครับไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ อย่างชนะนะครับลาติชนะห้า HIFK ชนะสี่นะครับก็ถือว่าไม่ต่างกันมากนะครับ มาเพิ่มความมั่นใจตรงราคาแฮนดิแคปนะครับ ราคาแฮนดิแคปนะครับตอนแรกนะเปิดมาให้ HIFK ต่อนะครับในราคาเสมอควบครึ่ง จ่ายน้ำทางฝั่ง HIFK อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม และจ่ายทางฝั่งลาติอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับ และราคานะขยับลงมานะครับขยับลงมาเหลือราคาเสมอนะครับ จ่ายน้ำทางฝั่งลาติอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า และจ่ายทางฝั่ง อ่าละขออภัยนะครับจ่ายทางฝั่ง HIFK นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า และจ่ายทางฝั่งลาติอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับก็ขยับน้ำขึ้นไปเต็มนะครับและลดของ HIFK ลงมานะครับ ก็แนวโน้มนะครับตรงนี้ก็ จะเป็น HIFK นะครับทางเจ้ามือนะครับคงมองว่าวันนี้ HIFK อาจจะได้เปรียบกว่านะครับ มาเช็คกันอีกหน่อยนะครับราคา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง นะครับ จ่ายให้ทางฝั่ง HIFK Soccer นะครับจ่ายอยู่ที่ สองจุดหกสาม และจ่ายให้ลาติอยู่ที่ สองจุดแปดสาม นะครับตรงนี้ก็ไม่ต่างกันนะครับแต่ราคาเสมอ ก็ต่างกันอยู่พอสมควรนะครับ ทีนี้มาเช็คกันที่ correct score นะครับเรทต่ำสุดนะครับให้เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับจ่ายอยู่ที่ หกจุดหกสอง นะครับและเรทต่อมาให้ซ็อกเกอร์ชนะ หนึ่งศูนย์ จ่ายอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดสี่ นะครับ เรทต่อมาก็คือให้ลาตินะครับชนะ หนึ่งศูนย์ จ่ายอยู่ที่ แปดจุดหนึ่งห้า นะครับ วันนี้ครับทางตัวเลขทั้งหมดนะครับก็เอียงมาทางฝั่งลาตินะครับมากอยู่พอสมควรนะไอ้ขออภัยนะครับที่เอียงมาทางฝั่งซ็อกเกอร์นะครับ มากอยู่นะครับก็มีราคาเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับจ่ายที่ หกจุดหกสอง นะวันนี้ ราคาต่อรองนะครับเปิดมาราคาเสมอนะครับ คู่แรกนะครับก็เพื่อนๆก็ลองวิเคราะห์วิจัยกันดูนะครับว่าจะชอบไปทีมไหนนะครับตัวเลขทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ลองเช็คกันได้นะครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับผมคิดว่านะครับขอเลือกเชียร์ไปตามราคาแฮนดิแคปเลยแล้วกันนะครับขอเชียร์ไปที่ซ็อกเกอร์นะครับคู่แรกนะครับ ในราคา ศูนย์จุดแปดเก้า นะครับน้ำก็ ไม่น้อยเท่าไหร่นะครับก็พอได้อยู่นะครับมาคู่ที่สองนะครับ คู่ที่สองนะครับฮาล์มสตัดนะครับพบกับเยอร์การ์เด้นนะครับคู่นี้พบกันมาสิบนัด ฮาล์มสตัดชนะหนึ่งเสมออ่าชนะหนึ่งแพ้เก้านะครับล่าสุดเลยก็แพ้ไป สองหนึ่ง นะครับแต่ในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็ผ่านมาหลายปีนะครับมาเช็คกันที่ฟอร์มล่าสุด ฟอร์มล่าสุดของฮาล์มสตัดนะครับหกนัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครนะครับชนะสามเสมอสามนะครับ ล่าสุดก็เสมอกับฮัมบาร์บี้นะครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ และต่อมานะครับทางฝั่งของเยอร์การ์เด้นนะครับชนะสองเสมอสามแพ้ไปหนึ่งนะครับล่าสุดก็ชนะโอ โอเลโอเลโบนะครับไปที่สามประตูต่อศูนย์นะครับ ทางฝั่งของตารางคะแนนนะครับเยอร์การ์เด้นอยู่อันดับสองฮาล์มสตัดอยู่อันดับสิบ เยอร์การ์เด้นแข่งเก้าชนะหกเสมอสองแพ้ไปหนึ่งทำประตูสิบหกเสียหกนะครับแต้มมีอยู่ยี่สิบแต้ม ส่วนฮาล์มสตัดนะครับแข่งเก้าชนะสองเสมอสี่แพ้สามทำประตูไปแปดเสียไปเก้าแต้มมีอยู่สิบแต้มนะครับ คู่นี้ครับราคาต่อรองนะเปิดมาให้เยอร์การ์เด้นนะครับเป็นทีมต่อ ตอนนี้ราคาแรกนะครับให้เยอร์การ์เด้นต่ออยู่ที่ ครึ่งควบลูกนะครับจ่ายน้ำทางฝั่งเยอร์การ์เด้นอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง นะครับและจ่ายทางฝั่งฮาล์มสตัดอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้า ราคาก็ขยับมาเป็นราคา ครึ่งลูกนะครับให้เยอร์การ์เด้นต่อนะครับจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า และจ่าย ทางฝั่งฮาล์มสตัดอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับ ฮาล์มสตัดฟอร์มพักหลังมาก็ถือว่าดูดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับหกนัดยังไม่แพ้ใครนะครับ มาเพิ่มเติมกันตรงนี้นะครับ ฮาล์มสตัดนับ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง นะครับจ่ายอยู่ที่ สามจุดเจ็ดสอง และจ่ายให้ทางฝั่งเยอร์การ์เด้นอยู่ที่ สองจุดศูนย์สี่ นะครับ ราคาต่อรองก็ให้เยอร์การ์เด้นต่อครึ่งลูก จ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า และจ่ายให้ทางฝั่งฮาล์มสตัดอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้า นะครับ ก็ราคาตรงนี้ก็เอียงไปหาทางฝั่งฮาล์มสตัดนะครับ ว่าจะมีโอกาส เสมอนะครับออกหน้าเสมออยู่ ออกหน้าเสมอเยอะอยู่นะครับวันนี้ ทาง Correct Score นะครับเรทต่ำสุดนะครับก็จ่ายให้เสมอนะครับ หนึ่งหนึ่ง จ่ายอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งสอง นะครับและให้เยอร์การ์เด้นชนะหนึ่งลูกจ่ายอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดสอง นะครับชนะสองลูกจ่ายอยู่ที่ เก้าจุดเก้าสอง นะครับ แล้วก็ชนะ สองหนึ่ง จ่ายอยู่ที่ เก้าจุดเก้าห้าห้าเก้า นะครับ ก็สำหรับตัวเลขทั้งหมดนะวันนี้ บวกกับฟอร์มของฮาล์มสตัดนะครับก็ดูดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าให้เลือกเชียร์นะครับผมคิดว่า เยอร์การ์เด้นนะครับมีโอกาสชนะมากกว่านะครับเพราะว่าวันนี้ก็ดูจาก ตารางคะแนนนะครับ เยอร์การ์เด้นแข่งมาเก้านัดเสียประตูไปหกนัดเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ทำประตูได้เยอะด้วยนะครับทำไปถึงสิบหกลูก แต่ทางฝั่งฮาล์มสตัดนะครับถ้าจะมาทำประตูกับเยอร์การ์เด้นได้วันนี้ผมมองว่าคงยากอยู่พอสมควรนะครับวันนี้ก็ขอสวนกระแส ค่าน้ำเลยแล้วกันนะครับขอเลือกเชียร์ไปที่เยอร์การ์เด้นนะครับ ต่อไปในราคา ครึ่งลูกเลยนะครับวันนี้หรือถ้าใครกลัวการพลาดนะครับก็สามารถ ต่อไปในราคาเสมอควบครึ่งได้นะครับ ก็สรุปนะครับสองคู่นี้นะครับคู่แรกนะครับผมขอเชียร์ไปที่ อ่าซ็อกเกอร์นะครับ ในราคาเสมอนะครับและคู่ที่สองขอต่อไปที่เยอร์การ์เด้นนะครับ ก็สำหรับสองคู่นี้นะครับก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ใครชอบก็สามารถตามได้เลยนะครับไม่ชอบก็สวนนะครับความคิดเห็นแตกต่างกันยังไงนะครับมีข้อคิดเห็นแตกต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับก็สำหรับสองคู่นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับไว้พบเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ